รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการไอ้หยาหน้าเมาครับ大家好我叫陈文หัวครับแน่นอนถ้ารายการของเราสัปดาห์นี้คุณผู้ชมฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะเหมือนเดิมครับเรามีคลิปต่างๆมากมายครับที่เป็นช่วงที่แบบว่า Talk of the Town มากๆใครก็ตามที่อยากจะรู้เรื่องราวอัปเดตทุกความฮาทุกความมันทุกความบันเทิงที่นี่ที่เดียวครับผมกับรายการไอ้หยาหน้าเมาอ่ะ คุณผู้ชมฮะวันนี้เช่นเคยครับเดี๋ยวเรานะฮะจะมีคลิปเด็ดๆมันๆพร้อมกับนะครับเป็นคำศัพท์ของแต่ละข่าวมาฝากกันด้วยแหละครับผมเรียกได้ว่าคือดูแล้วก็เสพทั้งความฮาความมันสนุกสนานแล้วก็เสพในเรื่องของภาษาจีนไปด้วยนะฮะเลเวลนะฮะก็บอกได้เลยครับว่าเอาแบบซื้อไก่ซื้อหมูสั่งหมูได้หมูสั่งไก่ได้ไก่รับประกันแน่นอนครับผมวันนี้นะฮะคลิปแรกของเราครับเดี๋ยวเราจะไปดูหญิงสาววัยกลางกลางคนหนึ่งอายุประมาณสักสี่สิบหกปีเห็นจะได้เกิดขึ้นที่โครเอเชียครับไปดูภาพเธอคนนี้ก่อนฮะเธอคนนี้แหละครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าแต่ก่อนเนี่ยนะฮะเธอนั้นมีสามีเป็นตัวเป็นตนนะฮะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนหลังจากที่คบกันมาแล้วเธอรู้สึกว่าโอ้โหทำไมชีวิตมันช่างแบบไร้สาระขนาดนี้ทำอะไรมันก็ไม่มีความสุขไปเลยเพราะฉะนั้นเขาเลยตัดสินใจเลิกอย่างเด็ดขาดและไม่อยู่มาวันหนึ่งครับเขาได้ไปรับเจ้าตูบตัวนี้แหละครับมาเลี้ยงไว้เอ้ยมันเกิดความรู้สึกเออดีเนาะมันไม่บ่นอะไรเรามันไม่ด่าอะไรเราสุดท้ายแล้วจึงตัดสินใจเข้าประตูวิวาห์กับเจ้าตูบตัวนี้ไปนั่นเองครับ แต่ที่สำคัญนะฮะในงานวันนั้นเนี่ยเวลาบาทหลวงก็ถามนะฮะ ฝ่ายสาวท่านจะรับเจ้าตูบนี้ เป็นสามีหรือไม่อย่างไร รับค่ะ <laughs> อันนี้ตอบได้แต่คงจะงงนะฮะเวลาถามตูบแล้วตูบมันจะตอบว่ายังไงที่สำคัญไม่มีใครไปคัดค้านงานพิธีนี้อีกต่างหากด้วยและเพื่อนๆของเขานะฮะเพื่อนๆของผู้หญิงคนนี้เองก็รู้สึกว่าเต็มใจกับเธอไปซะหมดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะและนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความแปลกแล้วก็แหวกแนวมากสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะเธอใช้ชีวิตที่แบบต้องอยู่กับเจ้าตูบไปเรื่อยๆแต่หลายๆคนคุณผู้ชมเกิดความสงสัยนะฮะว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเวลาถ้าเกิดมีกิจกรรมขึ้นเตียงขึ้นมา หรือว่าต้องการจะมีลูกขึ้นมาแล้วสปีชีส์เนี่ยมันจะไปทางไหนวะสุดท้ายแล้วหน้ามันจะเหมือนแม่และเหมือนพ่อกันแน่ อันนี้ต้องมาดูกันอีกทีเอาเป็นถ้าเกิดเขามีลูกมาเดี๋ยวผมจะมาให้ดูเลยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมอ่ะวันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมีคำศัพท์ฮะกับคำภาษาจีนที่ว่าเจียหุนก็คือการแต่งงานนั่นเองครับเจียหุน เขียนแบบนี้ฮะ J I E เจียเสียงสองนั่นเองครับและหุ่น H U N เสียงหนึ่งเจียหุ่น เจีย หุ่นเอ๊แต่งงานนั่นเองครับอืม และอีกหนึ่งคำครับก็คือเจ้าสุนัขก็คือคำว่าโกนั่นเองครับ โก โก <laughs> ก็ต้องอย่าลืมนะฮะถ้าเกิดมีเสียงสามเมื่อไหร่เนี่ยให้ลงเนินแล้วก็ขึ้นเนินดังๆนะฮะก็คือสุนัขครับ สุนัข และนี่คือโกสุนัขนะฮะอ่ะคุณผู้ชมฮะไปอีกที่หนึ่งข่าวนะครับครั้งนี้นะฮะเราจะมาอยู่ที่ประเทศไทยกันบ้างครับเป็นงานโชว์การแสดงผมนะฮะก็คืองาน Bangkok International Hair Show นั่นเองครับซึ่งจัดขึ้นภายในปีนี้นะฮะ สองพันสิบสี่ ในห้างห้างหนึ่งนะฮะเรียกว่าใจกลางเลยก็ว่าได้ครับจริงๆแล้วเนี่ยการโชว์ผมแบบนี้มันเกิดขึ้นทุกปีครับแต่ว่ามันฮือฮาปีนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างเพราะว่าอะไรล่ะฮะยังไม่บอกลองไปชมคลิปนี้ดูคุณจะรู้ว่ามันฮือฮาขนาดไหน
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่งาน World Hair Show นะครับและนี่เป็นชุดโชว์ชุดที่เรียกว่าเป็นแบบ กามาสุตราแบบไทยๆนะครับ เป็นโชว์ที่ว่า อ่าแม่ยั่วนางนะครับ
เฮ้ยเขิม โอ้โอ้โอ้คุณผู้ชมฮะ เต้าเป็นเต้าเต้าเป็นเต้าแต่รู้ไหมครับนั่นไม่ใช่ผู้หญิงแท้คุณผู้ชมฮะนั่นมันคือเหรินเหยาหรือว่ากระเทยนั่นเองครับคือไอ้ที่มันดังเพราะมันดังตรงนี้แหละฮะปกติแล้วคุณผู้ชมคือถ้ามันทำตัดผมธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่เป็นข่าวดังขนาดนี้แต่ถึงขั้นเอากระเทยเหรินเหยานะฮะมาเดินโชว์นมแล้วก็แต่งชุดไทยครึ่งล่างแบบนี้โอ้โห จำมาขนาดนี้คนจีนก็ชอบสิครับ สังเกตได้ว่าเวลาคนจีนไปเมืองพัทยาเนี่ยนะฮะเขาก็มักจะไปดูทิฟฟานี่โชว์ครับ และทิฟฟานี่โชว์ที่นั่นก็จะมีการโชว์เรือนร่างสักเล็กน้อยให้มันดูว่าหวิวและเซ็กซี่มากๆ นี่แหละฮะก็คือจุดขายของในการแข่งขันทำผมหรือว่าตัดผมในครั้งนี้ครับกับงาน Bangkok International Hair Show ของปีนี้ในเมืองไทยของเรานั่นเองครับเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาดูคำศัพท์กันบ้างครับคำศัพท์ของเราที่เกี่ยวข้องกับข่าวนี้คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของนี่เลยครับ เรากำลังจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าการที่เราจะเขียนพินยินได้ดีนั้นนี่นะฮะเราจะต้องมีการสะกดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับผมคำแรกของเรานะฮะเราจะเสนอคำว่าอะไรดีนะครับเราจะเสนอคำว่านี่เลยครับ มาไหมฮะจะมาไหมครับ โอเคฮะคำนี้นะครับเราจะเสนอคำว่าเหี่ยวเหยียนแน่ คำว่าโชว์ปัวอีเอโอ เหี่ยว แล้วก็คำว่าเหยียน Y A N เหยียนดีมากครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างโปรดิวเซอร์และพิธีกรและตากล้องของเราทั้งสามคนนะครับซึ่งอันนี้แปลว่าการแสดงนั่นเองนะฮะการแสดง นี่คือเปียวเหยียนนั่นเองครับและอีกหนึ่งคำนะครับก็คือคำว่านมนั่นเองครับก็คือชงฟู่ครับผม C E นี่ครับ O N G ชงแล้วก็ตามว่า ปู้จริงๆก็คือชงคำเดียวก็ได้นะชงนะครับแต่ชงปู้นี่ก็คือแบบเป็นทางการหน่อยก็คือนมอะนมอะประมาณนี้นม นี่นี่ครับ เปียวเหยียนนะฮะแล้วก็ชงปู้นะครับเอาละฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะข้ามบินข้ามน้ำเข้าทะเลนะฮะไปที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับครั้งนี้นะฮะเขามีเรื่องราวนะครับที่ต้องบอกว่าโอ้โหแอบสยิวกิ้วนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของลูกตานั่นเองครับมีสาวคนหนึ่งครับเธอนั้นช่างอุตริเหลือเกินฮะ ไปพบกับศัลยกรรมหรือว่าศัลยแพทย์ท่านหนึ่งนะฮะแล้วก็ขอให้แพทย์เหล่านั้นนะครับทำการ ฝังนะฮะซึ่งจะเป็นจี้ทองคำขาวไว้ในตาของเธอด้านขวานั่นเองครับโอ้โหเสียวไส้มากเราไปดูกันดูครับ
Kristina Kovalevskaya is the first person in North America to have this eye-opening procedure down at Park Avenue Laser Clinic.
Every girl wants to try something new.
That something is jewelry for your eye.
Originally it was two shapes, heart and star. So I decided to go with the heart, and, and my line for that was I'm already a star, <laughs> so I need to go with the heart.
The actual implant is made out of platinum. I just make a very tiny incision in the conjunctiva, which is the clear covering of the eye, and then I just insert the implant, and then I don't even have to suture it because it's so small, and it closes up after three days.
The heart embedded in her eye costs three thousand dollars and is made of platinum.
I went over to Amsterdam and I spoke and learned from the number one surgeon, and then I brought it back to the United States.
Doctor Chin is always on the cutting edge.
Next week, I'm gonna be on Millionaire Matchmaker with Patty. Uh, they asked me to be on the show. I am single and trying to uh, find uh, love and a wife, and maybe somebody watching will call in.
If you wanna be unique, if you wanna try something new, it's really cool.
She's Russian, so uh, Russian girls are kind of like over-the-top bling kind of thing.
I love it.
It's good, right?
<laughs> I was awake <laughs> during the procedure. It's absolutely safe.
It's not F D A approved, and we did consent Christina to that fact. There is zero chance of visual loss, or again, I wouldn't even knew it.
It's super cool. So on internet, people saying a lot of, uh, different stuff, you know, but they don't know me. They don't know my personality. I am the only woman in New York who has it.
Keep an eye out for this cutting-edge optic trend.
เธอกล้า เธอกล้ามากอ่ะคุณผู้ชม คือยอมรับเลยฮะ เป็นผู้ชายอกสามศอกเนี่ย ไอ้เรื่องผ่าตัดโทษนะคุณผู้ชม อุดฟันนี่ถือว่าร้องเจี๊ยกเลยนะ ร้องลั่นโรงพยาบาลเลยนะ แล้วนี่มันเกี่ยวกับลูกตาคุณผู้ชมฮะ เขายังกลับมาบอกด้วยคุณผู้ชมฮะว่าจริงๆแล้วการทำศัลยกรรมแบบนี้นะฮะ เป็นการฝังอะไรก็ตามลงไปในลูกตาเนี่ย แพทย์บางคนก็ออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยเด็ดขาด มันอาจจะเป็นนะฮะ อีกหน่อยเนี่ยทั้งติดเชื้อได้ แล้วก็ทำการระคายเคืองจนกระทั่งตาคุณอาจจะบอดได้ ใช้วิจารณญาณอย่างสูงทีเดียวครับในการรับชม เอาเป็นว่านะฮะ ปล่อยของเธอไว้แล้วกัน เธอจะฝังจุดตรงไหนก็แล้วแต่นะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องดูให้มันปลอดภัยมากที่สุดแล้วกัน มาฮะ คำศัพท์ของเราที่เกี่ยวข้องนะฮะ กับข่าวนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสายตาดวงตาเหยียนจริงนั่นเองครับ Y A N เสียงสามครับ เหยียน แล้วก็จิน เสียงหนึ่งครับ ก็คือตา ยาย คนละตากัน โอ้ย ไม่ถึงดวงตาที่เป็นคู่ เหยียนจริงอ่ะ ตายายนะ และยังมีอีกหนึ่งคำครับ ก็คือหัวใจของเรา สินนั่นเองครับ อันนี้ง่ายมากครับ สิ้นที่แปลว่าใจครับ นะก็ต้องดูว่าคนไหนใจดีไม่ดีใจดำไม่ดำก็ต้องดูกันที่สภาพหน้าตาและจิตใจของเธอของเขาคนนั้นนะครับ อีกหนึ่งครับคุณผู้ชมครับก็คือคำว่าผ่าตัดนั่นเองครับ คนจีนเวลาเขาบอกผ่าตัดเขาจะบอกว่าไข่เตาเสียงหนึ่งหมดเลยฮะ K A I ไข่ D A O เตาไข่เตาแปลว่าผ่าตัดนั่นเองครับ ผ่าตัดเอาละคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะเบรกกันสักครู่เดียวครับ แต่ช่วงหน้าห้ามพลาดนะฮะ ตอนนี้ปวดปัสสาวะอะไรก็แล้วแต่รีบไปเข้าห้องน้ำแล้วรีบมานั่งหน้าจอกันต่อครับ ในรายการไอ้ยะหน้าเมาอ่ะ